เพื่อนๆรู้ไหมคะทำไมมี Jewelry อย่างหนึ่งนะคะ ที่นอกจากเพชรแล้วเป็น Jewelry ที่จิ๊กโปรดปรานมาก แล้วก็ใส่ในทุกๆวันเลยค่ะ สิ่งที่จิ๊กโปรดปรานนอกเหนือจากเพชรเนี่ยก็จะเป็นต่างหูมุกคู่นี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่เราอ่ะใส่ต่างหูมุกปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อย่างเช่นลองดูนะคะ ถ้าจิ๊กปิดตรงนี้หน้าก็จะไม่ได้ดูสว่างมาก แต่พอเราเปิดออกมาปุ๊บมีต่างหูมุก ทำให้เราดูหน้าดูสว่างขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนสดใสขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่างหูมุกเนี่ยจะแสดงถึงความนุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนของหญิงสาวด้วยค่ะ เวลาเราใส่ต่างหูมุกทำให้เราดูมีลุค feminine เพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ทำให้ดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต่างหูมุกเนี่ยเราสามารถใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ในชีวิตประจำวันชุดที่มันเป็น casual day หรือว่า dress หรือว่าชุดทำงาน ก็คือสามารถเข้าได้ทุกชุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งในไอเทมที่จะต้องมีติดกระเป๋าตลอดเลยค่ะ แล้ววันไหนอยากใส่ก็คือหยิบขึ้นมาใส่ได้ทันทีเลยค่ะ